ปัญหาของคนฝึกภาษาอังกฤษกับลูกๆนะคะ ก็คือลูกเบื่อ ไม่อยากฝึกแล้วนะคะ วิธีการง่ายมากค่ะ ลองหากิจกรรมนะคะ สนุกๆมาทำกับลูกดูนะคะแม่ปางแนะนำหนังสือกิจกรรมเล่มนี้นะคะ Phonics Planets นะคะ เล่มนี้ที่แม่ปางเอามานำเสนอจะเป็นกิจกรรมมาเล่มที่สี่นะคะ วิธีการฝึกนะคะก็คือให้เราหยุดเล่นนะคะ ตอนที่ลูกยังรู้สึกสนุกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งแหละอาจจะทำกิจกรรมเล่มนี้นะคะ แค่วันละสองสามหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขายังรู้สึกว่าเอ้ยเขายังสนุกอยู่เลย แล้วก็แล้วก็โอเค วันนี้พอแค่นี้นะวันหลังฝึกต่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราจะฝึกได้เรื่อยๆ โดยที่ลูกเนี่ยจะไม่เบื่อนะคะ แล้วเขาก็จะอยากจะฝึกอยู่เสมอๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนหนังสือที่แบบเราเอามาอ่านเนาะ เพราะมันจะเป็นหนังสือกิจกรรมนะคะเขาเราสามารถที่จะพาลูกอ่านแล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเล่มนี้จะไม่มีการแปล เล่มหนังสือสำหรับหนังสือฝึก phonics ที่ดีนะคะ เขาต้องมีภาพและตัวหนังสือที่อธิบายชัดเจนไปในแนวทางเดียวกัน เช่นตัวนี้ค่ะ a brown owl อันนี้คือ a ใช่ไหม a คือ owl owl คือนกฮูกหนึ่งตัว brown แสดงว่าอะไรคะ ต้องเป็นสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นเราก็ให้ลูกเนี่ยระบายสีน้ำตาล มันก็จะกลายเป็น a brown owl นะ ภาพชัดเจนนะคะ a black cow เห็นไหม black a นะฮะ a คือ cow หนึ่งตัว วัวหนึ่งตัวเห็นไหม black เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระบายสีอะไร สีดำ เขาก็จะกลายเป็น a black cow อ่าเห็นไหมฮะ ซึ่งอันนี้จะทำให้ลูกรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจ มันไม่ได้น่าเบื่อนะคะ บางทีการทำกิจกรรมร่วมกับคุณแม่นะคะ คุณพ่ออะไรเงี้ยนะคะ เวลาที่เราทำกิจกรรมนะคะ ก็ขอให้เราทำแล้วเราอยู่กับลูกนะ เราต้องอยู่กับลูกด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบให้ปล่อยให้เขาทำเองอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เนาะ ก็เป็นถือซะว่าเป็นการใช้เวลาด้วยกันนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเล่มนี้แม่ปานจะแปะลิงก์ไว้ให้ในตะกร้าเหลืองข้างล่างเลยนะคะ